สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ ก็ episode นี้นะคะ แอดวานจะมาเล่าตอนที่ สามสิบสี่ ของซีรีส์ดีงามค่ะ คลาสสิกมากเรื่องนี้ ตำนานเก้าสกุลนะคะ เราถึงตอนที่ สามสิบสี่ กันแล้วค่ะ ก็หลังจากที่เปิดประตูเข้ามาภายในบ้านสกุลจางแล้วเนี่ย ท่านแปดกับฟู่กวานก็ได้แยกย้ายกันสำรวจตามห้องต่างๆ โดยที่อินชิงเย่เนี่ยก็รอนะคะ อยู่ที่ห้องโถงแล้วก็คอยดูแลจางฉีซานอย่างใกล้ชิด ท่านแปดค่ะได้เดินเข้าไปภายในห้องห้องหนึ่ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องที่ใช้สำหรับเก็บสมบัติโบราณประจำตระกูล เขาค่อยๆเดินสำรวจภายในห้องไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบังเอิญไปพบกับภาพวาดโบราณใบหนึ่ง ที่ลวดลายบนภาพนั้นเหมือนจะเป็นเพียงแค่ภาพวาดที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่กลับมีบทกลอนอันน่าพิศวงถูกเขียนเอาไว้ท่านแปดได้ขยับตัวเข้าไปใกล้ๆเพื่ออ่านบทกลอนบนภาพวาด ซึ่งมันก็ถูกเขียนไว้ว่าความลึกลับของการคดโค้ง รากับมังกรมีชีวิต ปลากระโดด ว่าวยักษ์บินได้ แล้วท่านแปดก็พยายามจ้องมองไปที่ภาพวาดอย่างถ้วนถี่ ก่อนจะพูดออกมาด้วยความตกใจและหวาดกลัวว่านี่เป็นการเขียนเรียงตัวของชีพจรมังกรนี่นา ไม่เห็นปีศาจ ไม่เห็นปีศาจ ท่านบรรพบุรุษทั้งหลายโปรดช่วยผมด้วย ผมไม่ได้ตั้งใจสอดรู้สอดเห็นความลับสวรรค์นะครับ ท่านบรรพบุรุษทั้งหลายโปรดช่วยผมด้วย ท่านแปดร้องตะโกนออกมาด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่เขาจะรีบวิ่งหนีออกจากห้องเพื่อไปหาฟู่กวานที่อยู่อีกด้านหนึ่ง และเมื่อพบหน้าอีกฝ่ายเขาก็ได้ถามฟู่กวานด้วยความสงสัยและหวาดกลัวว่า รองผู้การจาง เหล่าบรรพบุรุษของโฟเยี่ยทำอะไรไว้ในอดีตกันแน่ น่ากลัวมาก แต่ฟู่กวานก็ไม่ได้ตอบอะไร ทำให้ท่านแปดถามอีกฝ่ายต่อว่า ทำไมยืนนิ่งงั้นล่ะ อย่างกระท่อนไม้แน่ ฟู่กวานจึงค่อยๆนั่งนะคะ ลงกับพื้น จากนั้นก็พูดกับท่านแปดว่า เห็นด้ายเส้นนี้ไหมมีเส้นด้ายที่อาบพิษเหล่านี้เต็มไปหมด ถ้าคุณบังเอิญแตะต้องมันแล้วก็คุณจะเน่าเปื่อยจนตาย ท่านแปดจึงได้ถามฟู่กวานว่า นี่ต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ ฟู่กวานก็ตอบว่าจะลองก็ได้นะ ท่านแปดจึงถามต่อว่าที่นี่มีห้องหับตั้งมากมาย พวกเรายังต้องดูให้ครบไหม อย่างที่พูดกันไว้ คุณดูสิพวกนี้ล้วนเป็นกลไกทั้งนั้น อันตรายจะตายไป ดูไม่เหมือนกำลังรนหาที่ตายอยู่เหรอ แต่ฟู่กวานนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไร เขาลุกขึ้นแล้วเดินออกจากห้องไป โดยที่ท่านแปดเองก็รีบตามไปอย่างไม่รอช้า เมื่อสำรวจห้องต่างๆแล้วไม่พบสิ่งของที่จะสามารถใช้ประโยชน์ได้ พวกเขาทั้งสองก็ได้กลับไปหาอินชิงเย่อและจางฉีซานที่ห้องโถง โดยในการสำรวจนั้นยังคงเหลือบริเวณอาคารหลังเก่าด้านหนึ่งที่พวกเขายังไม่ได้ไป พวกเขาจึงรีบพาจางฉีซานไปที่อาคารเก่าหลังนั้น และเมื่อเข้าไปข้างในก็ได้พบกับประตูลับบานหนึ่งที่จู่ๆก็ผุดขึ้นมาอยู่กลางห้องอย่างไร้จุดหมาย ท่านแปดเดินเข้าไปใกล้ๆบานประตูเพื่อทำการสำรวจ แต่ไม่นานเขาก็ต้องรีบหันหน้าออกแล้วปิดตาของตัวเองเอาไว้ จากนั้นก็พูดว่าของสิ่งนี้อัปมงคลมากนะ มองมันตรงๆไม่ได้หรอก ไม่งั้นมันจะมีอิทธิพลต่อความคิดคุณ อินชิงเย่อจึงได้หันไปถามฟู่กวานว่าหมายความว่ายังไงกัน ฟู่กวานก็ตอบเธอว่านี่เป็นบททดสอบของสกุลจางครับ อินชิงเย่อมองกลับไปที่ประตูบานนั้น ก่อนจะหันมาถามอีกครั้งว่า บททดสอบของสกุลจางเหรอ นี่คือการแลกเปลี่ยนหนึ่งชีวิตเพื่ออีกคนหนึ่งเหรอ ฟู่กวานไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ทำให้เธอยืนครุ่นคิดอย่างหนักใจอยู่พักหนึ่งและคิดว่าการเข้าไปในประตูบานนั้นจะสามารถช่วยชีวิตจางฉีซานได้ เธอจึงรีบเดินตรงไปที่ประตูนั้นอย่างเด็ดเดี่ยว โดยที่ท่านแปดและฟู่กวานก็ได้พยายามห้ามเธอเอาไว้ แต่ก็ไม่เป็นผล ฟู่กวานจึงได้หาทางช่วยฮูหยินออกมาด้วยการเดินไปเตะที่แท่นกลไกที่ตั้งไว้อยู่อีกด้านหนึ่งของห้องทำให้ประตูนั้นเปิดออกพร้อมกับอินชิงยั่วที่เดินออกมาและพูดว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพหลอน จากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ได้พาจางฉีซานไปนอนพักอยู่ที่บนแท่น และเมื่อเวลาผ่านไปจางฉีซานก็ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับบอกทุกคนอย่างร้อนใจว่ารีบออกไปจากที่นี่เร็ว อย่าอยู่ที่นี่ทุกคนรีบพากันออกไปจากอาคารหลังนี้ตามที่จางฉีซานบอก และพวกเขาก็ได้มาหยุดพักอยู่ที่ห้องร้างอีกด้านหนึ่งของบ้าน ซึ่งจางฉีซานนั้นก็เล่าให้ทุกคนฟังว่า แม้ว่าผมจะมาจากตระกูลจาง แต่ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องต้นกำเนิดและพัฒนาการของตระกูลจางหรอกนะ พวกเราทั้งหมดเนี่ยแน่ใจในส่วนที่เป็นของเราเท่านั้นเกี่ยวกับส่วนอื่นๆแล้วนั้นยังเป็นปริศนาอยู่ เมื่อ สองสามร้อย ปีก่อนผู้อาวุโสบางคนในตระกูลผมฝ่าฝืนกฎของตระกูล พวกเขาถูกไล่ออกจากตระกูล ถูกทิ้งให้อยู่อย่างยากลำบาก เมื่อพวกเขาหวนกลับมาบ้านสกุลจางของพวกเราก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ครั้งที่ผมเห็นเอ้อเย่หงนำชิ้นส่วนสำริดออกมา ผมก็ตระหนักรู้ว่าทำไมพ่อผมถึงอยากให้ผมกลับมาฉางซา ใต้เหมืองในฉางซามีอาคารหลังเก่าของสกุลจางซ่อนอยู่ ประวัติศาสตร์หลายพันปีในนั้นเป็นที่ที่ตระกูลจางเคยใช้รวมตัวกัน และยังรวมถึงสิ่งของที่พวกเขาต้องการปกป้อง ท่านแปดจึงพูดขึ้นว่ามิน่าล่ะ ที่แท้ลายนั้นอยู่บนเครื่องสำริดนั่นเอง พบที่บ้านเก่าของตระกูลจางนี่เอง ถึงว่าคับคล้ายคับคา ถ้างั้นผมก็เห็นมันในเหมืองมาก่อนนะสิ จางฉีซานก็พูดว่าในประวัติศาสตร์ชาติจีนของเรานั้น มีเรื่องราวลึกลับมากมายที่ไขปริศนาไม่ได้ มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดยืนยันได้ด้วยรุ่นต่อรุ่นที่มีมา ความลับของชาวจีนเหล่านี้จะถูกปกป้องอย่างดี และความลับเหล่านี้ถูกซ่อนไว้ในบ้านหลังเก่านี่เอง อย่างไรก็ตาม ถ้าความลับนี้รั่วไหลออกไป ต้องเกิดหายนะอย่างใหญ่หลวงแน่ๆ อินชิงยัวจึงถามจางฉีซานว่า มีแค่อาคารหลังเก่านั้นที่เดียวหรือคะ จางฉีซานก็ตอบว่าตามประวัติศาสตร์ของตระกูลจางมักเปลี่ยนแปลงเสมอ เพราะงั้นอาคารหลังเก่าแบบนั้นต้องมีมากกว่าแห่งเดียวแน่นอน และจะซ่อนตัวอยู่ลึกยิ่งกว่า ถ้าไม่ใช่เพราะกระแสการขุดเหมืองที่เริ่มมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง ใครบางคนที่ขุดโลงศพออกมาจากเหมือง คงไม่ปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนหรอก ครั้งเมื่อตอนที่เอ้อเย่หงเจอชิ้นส่วนสำริดนั้น ทำให้ผมกล้าที่จะยืนยันว่ามันมีอยู่จริง แต่ว่าตอนนั้นผู้คนเหล่านั้นยังจับตามองเหมืองนี้อยู่ ท่านแปดจึงได้ถามความเห็นของจางฉีซานว่าเพราะเหตุใดเขาถึงยังไม่รีบลงมือเสียอีก เพราะหากคนญี่ปุ่นได้สิ่งที่ต้องการไปก่อนเก้าสกุลอาจจะแย่เอาได้ จางฉีซานจึงให้เหตุผลแก่เขาว่าเป็นเพราะสถานการณ์ของเก้าสกุลตอนนี้ยังยุ่งเหยิง มีปัญหาทั้งในและนอก ถึงแม้ว่าทุกคนจะจับตามองสุสานเหมืองแห่งนั้น ก็จะไม่มีใครกล้าทำอะไรบุ่มบามแน่ๆ ท่านแปดจึงถามต่อว่า แล้วแนวซุ่มโจมตีพวกนั้นคืออะไรกันแน่ ทำไมพวกเราไม่เป็นอะไรเลยตอนที่ผ่านเข้ามาล่ะ จางฉีซานไม่ได้ตอบอะไรนะคะ เขาเพียงแต่ยิ้มเล็กๆให้กับท่านแปด ให้คิดเอาเองเท่านั้น ซึ่งท่านแปดเองเมื่อเห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นมาทันทีว่า หรือเพราะว่าแนวซุ่มโจมตีนั้นจะจำได้ว่าใครที่มาจากตระกูลจาง จางฉีซานยิ้มและพยักหน้าอีกครั้งเพื่อเป็นการให้คำตอบ ซึ่งก็ทำให้ท่านแปดและฟู่กวานสามารถเข้าใจความหมายได้ในทันที จากนั้นจางฉีซานก็หันไปมองหน้าอินชิงยั่วด้วยแววตาที่หวานซึ้ง จนทำให้อีกฝ่ายพูดขึ้นว่า คุณรู้อะไรไหม คุณมีชีวิตอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ในขณะที่ความตายรออยู่ข้างหน้า พวกเรากลัวกันมาก เพื่อที่จะช่วยชีวิตคุณ พวกเราต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก ต่อไปถ้าคุณป่วยอีก คอยดูสิ ถ้าฉันยังเป็นห่วงคุณอีก ฉันจะฉันจะกลายเป็นคนโง่ที่โง่กว่าคุณให้ดู เมื่ออินชิงเย่พูดจบ จางฉีซานก็ได้ยื่นหน้าเข้าไปเพื่อที่จะจูบเธอ แต่ก็ต้องถูกขัดจังหวะจากเสียงกระแอมของท่านแปดแล้วก็ฟู่กวานเสียก่อน ทำให้จางฉีซานหันหน้ากลับมาแล้วก็พูดกับทุกคนว่า พวกเราอ่ะกลับไปฉางซากันเถอะ ในเวลาต่อมา เมื่อจางฉีซานเดินทางกลับมาถึงยังฉางซาแล้ว เร็วนะคะ <laughs> เล่าเร็ว กลับมาแล้วค่ะ เขาและท่านแปดก็ได้นัดพบกับเซี่ยจิวเยี่ยที่โรงน้ำชาแห่งหนึ่ง โดยที่พวกเขาก็ได้ทำการพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหารือกัน เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในเก้าสกุลตอนนี้ เสี่ยจิวเยี่ยก็ได้บอกกับอีกสองคนว่าเฉินผีน่ะครอบครองกิจการของเอ้อเย่หงเกือบทั้งหมด และเขายังมีลู่เจียนฉินคอยสนับสนุนอีก ตอนนี้เขาอาจจะถูกพิจารณาให้เป็นหนึ่งในเก้าสกุลก็ได้ เฉินผีลู่เจียนฉินและคุณนายหัวเข้าพวกเดียวกันเพื่ออะไรบางอย่างที่อยู่ใต้เหมืองนั่น สถานการณ์ตอนนี้ช่างยุ่งเหยิงจริงๆ ลู่เจียนฉินคนนี้ถือว่าเป็นหน้าใหม่สำหรับที่นี่แม้ว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากมันสมองอันน้อยนิดในการสร้างปัญหาให้กับโฝเยี่ย กองกำลังของเขาก็ไม่ได้มั่นคง กำลังคนก็มีไม่มาก ไม่มีความสัมพันธ์กับที่นี่มากนัก เขาเฉินผีและคุณนายหัวคบหากันเพราะผลประโยชน์ล้วนๆ แล้วมันจะยั่งยืนได้ยังไง ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องกลัวเลย จางฉีซานจึงถามเขาว่าแล้วคุณคิดยังไงกับหมากเกมนี้ เซี่ยจิ๋วเยี่ยตอบว่าโฝเยี่ยอย่าลืมสิ ตอนที่คุณเพิ่งมาฉางซาน่ะ คุณลงทุนให้กองบัญชาการซื้ออาวุธ ในมุมหนึ่งเป็นการเพิ่มคะแนนให้สูงขึ้น แต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นการขยายอิทธิพลของคุณและครอบครองธุรกิจต่างๆ การกระทำนี้ยังคงเป็นประโยชน์อยู่นะ ท่านแปดจึงได้พูดขึ้นว่า งั้นจิวเยี่ยหมายความว่าเซี่ยจิวเยี่ยก็ตอบไปว่าเนี่ยอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องการเลื่อนยศตอนนี้เลยนะ แต่ตำแหน่งของพ่อพระใหญ่จางในเก้าสกุลนั้นเราต้องเอามันคืนมาให้ได้ ต่อมาฟู่กวานได้เข้าไปสืบข่าวที่บ้านสกุลเฉิน โดยที่เขาได้แอบฟังชิวเต๋อเข่าและเฉินผีคุยกันเกี่ยวกับสะเก็ดดาวทองแดง ที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ ชิวเต๋อเข่านำเรื่องนี้มาเป็นเครื่องหว่านล้อมให้เฉินผีน่ะยอมลงเหมือง เพื่อที่จะได้หาของสิ่งนั้นแล้วนำมันกลับมาชุบชีวิตให้กับอาจารย์แม่ และแน่นอนว่าเฉินผีเชื่อเรื่องนี้อย่างสนิทใจ ฟู่กวานนำข่าวนี้ไปรายงานให้กับจางฉีซานได้ทราบ จางฉีซานจึงรีบสั่งให้เขาเนี่ยส่งสารถึงเอ้อเย่หงให้กลับมาเมืองฉางซาอย่างลับๆ เนื่องจากตอนนี้พวกเขาต้องทำการลงเหมืองแล้ว โดยที่อีกด้านนั้น จางฉีซานก็ได้ขอความช่วยเหลือจากเหล่าทหารผู้ติดตามเก่าของเขา ให้นำเรื่องที่เกิดขึ้นในช้างซาไปรายงานแก่เบื้องบน เพื่อที่จะทำให้ลู่เจียนฉินเนี่ยถูกลดอำนาจทางทหาร และไม่สามารถทำอะไรตามใจตนเองได้ ต่อมาจางฉีซานได้ไปพบกับท่านแปดที่กำลังวางแผนลงเหมืองอยู่ ซึ่งท่านแปดนั้นก็ได้หัวเราะแล้วพูดกับจางฉีซานว่าตอนนี้ลู่เจียนฉินเนี่ยสูญเสียอำนาจในการบัญชาการทหารในกองทัพไปแล้ว อำนาจของเขาน้อยกว่าเมื่อก่อนอีกนะ ผมได้ยินมาว่าตอนนี้เขาเดือดเนื้อร้อนใจมาก และไม่อาจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเหมืองนั้นได้อีกแล้ว จางฉีซานก็พูดขึ้นว่าไม่หรอกลู่เจียนฉินคนเนี้ยไม่ปล่อยให้เนื้อชุ่มฉ่ำอย่างเหมืองนี้ไป รอดไปง่ายๆหรอก เขาอาจตาย หากยังยึดมันไว้อยู่พิจารณาตามสถานการณ์ปัจจุบันของเขา เขากำลังมองหาคู่หูที่มีอำนาจและทรงพลังเพื่อร่วมกันทำงานนี้ การนั่งคอยให้ถูกโจมตีนั้นไม่ใช่สไตล์ของเขาหรอก คุณคิดว่าหากตอนนี้เราให้ลู่เจียนฉินเนี่ยได้เพื่อนร่วมงานคนใหม่ เขาจะยอมรับแต่โดยดีไหม ท่านแปดจึงถามว่าโฝเย่จะบอกว่าจางฉีซานยิ้มแล้วตอบอย่างแยบยลว่าพ่อพระใหญ่จางคนใหม่ ธุรกิจใหม่เอี่ยม ท่านแปดถามว่าโฝเย่คุณตัดสินใจเลือกใครสักคนแล้วใช่ไหม จางฉีซานจึงได้ตอบเขาไปว่าใครบางคนที่คุณรู้จัก หลังจากนั้นที่เมืองฉางซาก็เกิดงานเฉลิมฉลองการเปิดตัวบริษัทใหม่ที่มีนามว่า หุยฉินใจขึ้นอย่างอลังการบรรดาชาวเมืองฉางซามากมายต่างพากันมายืนชมการแสดงที่จัดขึ้นหน้าบริษัท โดยที่หนึ่งในนั้นก็เป็นคนของเฉินผีและฮั่วซานเหนียงอยู่ด้วย คนของเฉินผีและฮั่วซานเหนียงพยายามที่จะเข้าไปแสดงความยินดีข้างใน โดยบอกกับคนเฝ้าหน้าประตูว่าพวกเขานั้นได้รับเทียบเชิญจากเฒ่าแก่แล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครเชื่อและไล่ตะเพิดพวกเขาไปจนพวกเขาต้องรีบนำเรื่องที่เกิดขึ้นไปรายงานให้กับเจ้านายของตนทราบในทันที ในเวลาต่อมาได้มีขบวนรถ สองถึงสาม คันมาจอดอยู่ที่หน้าบริษัท ซึ่งคนที่ลงมาจากรถอย่างสง่าผ่าเผยนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือองค์ชายเป่ยเล่อแห่งดินแดนตงเป่ยนั่นเอง องค์ชายเดินเข้าไปข้างในพร้อมกับผู้ติดตาม และได้พบกับจางฉีซานที่เดินออกมาต้อนรับด้วยความยินดี พวกเขาทั้งสองกล่าวทักทายและพูดคุยกันอย่างสนิทสนมคุ้นเคย ก่อนที่จางฉีซานจะสั่งให้ฟู่กวานไปขนสัมภาระขององค์ชายเข้ามาข้างใน และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการพูดคุยหารือกันต่อโดยองค์ชายเป่ยเล่อได้เดินสำรวจบริเวณรอบหน้าอาคารและที่พักอย่างถ้วนถี่ ก่อนจะกล่าวชมออกมาด้วยความจริงใจว่า แม้ว่าสถานที่แห่งนี้เพิ่งสร้างได้ไม่นาน แต่มันก็เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ ดูลักษณะการวางหินก้อนนี้สิ มองแวบเดียวก็รู้ว่ามีลายมือของท่านแปดอยู่จางฉีซานเองก็ยิ้มและพูดขึ้นว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เจ้าซื่อบื้อนั้นเขียนไว้ เราก็เลยวางมันไว้ตรงนี้ อ๋อจริงสิ คุณเดินทางมาไกลคงเหนื่อยจากการเดินทางมากมากแน่ๆ จะชมสวนเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่คุณต้องการ ห้องข้างบนนั้นเป็นห้องพักของคุณ เข้าไปพักผ่อนก่อนเถอะครับ ถ้าเจ้าแปดมาแล้วเนี่ยพวกเราค่อยมาเจรจาหารือกันต่อ องค์ชายเป่ยเล่อจึงได้ถามจางฉีซานอย่างสงสัยว่าเออ ห้องที่ผมจะพักนั้นใกล้ห้องของคุณหรือเปล่า แต่จางฉีซานเองก็ไม่ได้ตอบอะไรพร้อมทั้งทำสีหน้าที่ไม่เข้าใจ ความหมายของอีกฝ่ายทำให้องค์ชายเป่ยเล่อยิ้มแล้วตอบอย่างเป็นมิตรว่า ผมต้องการพักติดห้องของคุณนะ คือว่าตอนกลางคืนน่ะ เราสองคนจะได้สะดวกไง โอ้โห ชายกับชายนะคะ องค์ชายเป่ยเล่อแหมจะมาแทนที่ชิงเย่ออินชินเย่อของพวกเราได้อย่างไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนต่อไปนะคะ ตอนที่ สามสิบห้า แล้วค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ